10 วิธีสังเกตตัวเองว่ามีพลังจิตสูง หูทิพย์ ตาทิพย์หรือไม่ ในที่นี้ถ้าเกิน 6 ใน 10 ก็ถือว่ามีพรสวรรค์สามารถเรียนรู้และศึกษาเพิ่มเติมต่อได้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อ 1 ไม่ชอบทำตามกระแสของคนส่วนใหญ่ มักไม่คล้อยตามกระแสส่วนใหญ่ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลัก ข้อ 2 ดวงตาเข้มแข็งและมีพลัง สังเกตคนจะหลบตาเราเสมอ ข้อ 3 มีความสงบนิ่งเสียใจดีใจตกใจก็เก็บอาการเอาไว้ได้อยู่ และเป็นคนที่มีพลังจิตสูงไม่ตกใจง่ายๆ ข้อ 4 คนจะชอบเข้าหาเพราะได้รับความสบายใจ ข้อ 5 คาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าแม่นยำเสมอ จิตมักเป็นสมาธิล่วงรู้ได้มีเซนส์แรง ข้อ 6 ไม่แสดงอาการโกรธใครมักเป็นคนเก็บอารมณ์เก่ง และคนอื่นอ่านอารมณ์ได้ยาก ข้อ 7 มีโชคบ่อย ไม่ว่าจากฝันหรือได้ยินได้เห็น ข้อ 8 ประสาทสัมผัสไวได้ยินเสียงแม้จะเสียงเบาๆ ในบางคนก็จะตื่นง่าย ข้อ 9 ไม่ชอบนินทาคนอื่น ข้อ 10 มีความเป็นผู้นำและสามารถทำให้คนอื่นคล้อยตามเห็นด้วยได้ง่าย รู้จังหวะและวิธีเข้าหาในการชี้นำสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติตั้งแต่ 6 ข้อขึ้นไปก็ถือว่ามีของเก่าบุญเก่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ และถ้าสนใจก็สามารถฝึกฝนต่อไปด้วยการฝึกสมาธิค่ะ และใครที่ฟังแล้วคุณมีคุณสมบัติตรงกันกี่ข้อบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันบ้างนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ THE PAYAkorn ขอบคุณค่ะ